โลกตามความหมายของพระพุทธเจ้า คือโลกภายใน อยู่ภายในจิตใจ มีความทุกข์ ความดับทุกข์ นิพพาน ที่เป็นสันทิฏฐิโก ทางธรรมะ เขาถือว่าโลกนั้น คือสิ่งที่เรารู้สึกได้ทางตา สิ่งที่เรารู้สึกได้ทางหู สิ่งที่เรารู้สึกได้ทางจมูก สิ่งที่เรารู้สึกได้ทางลิ้น สิ่งที่เรารู้สึกได้ทางผิวหนัง สิ่งที่เรารู้สึกได้ทางจิตใจ นั่นแหละคือโลก มันเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราได้อย่างสบาย เพราะมันเป็นความรู้สึก แต่เป็นความรู้สึกทั้งหมดนะ ทุกทาง ทุกวิถีทาง เรารู้สึกทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อย่างไร นั้นคือโลก นั้นคือสิ่งที่เข้าไปอยู่เป็นโลกในภายใน ทำให้เกิดอะไรได้มาก มีผัสสะ มีเวทนา มีตัณหา มีอุปาทาน มีทุกข์ ถ้าจะดับทุกข์ รู้จักจะดับต้นเหตุของสิ่งเหล่านี้ ก็ดับภายในอีกเหมือนกัน ฉะนั้นจะเป็นทุกข์หรือจะดับทุกข์ ต้องเป็นเรื่องภายใน จะเป็นโลกคือความทุกข์ก็ข้างใน จะเป็นดับทุกข์คือดับโลกก็ต้องดับข้างใน เดี๋ยวนี้เราสนใจแต่เรื่องโลกภายนอก เราเรียนแบบเรียนที่เขาเขียนให้เด็กๆเรียนรู้กัน แต่เรื่องโลก ผิวโลก โลกแผ่นดิน โลกอย่างนี้ทั้งนั้น โลกของพระพุทธเจ้าท่านไม่หมายถึงสิ่งเหล่านี้ ท่านหมายถึงความรู้สึกทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่เข้าไปอยู่ข้างใน โลกนั้นคือสิ่งที่รู้สึกได้ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แล้ว โลกไหนๆก็ไม่มี โลกแผ่นดินนี้ก็ไม่มี โลกดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลกไหนก็ไม่มี ถ้าว่าเราไม่มีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ฉะนั้นเมื่อเรามีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อะไรมาปรากฏ มาสัมผัส มารู้สึก อยู่ที่ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ นั่นคือโลกสำหรับเรา โลกนี้มันซึมซาบเข้าไปอยู่ในภายในจิตใจ จึงเรียกว่าโลกภายใน เราไม่รู้จัก เรารู้จักแต่โลกข้างนอกที่เกลื่อนกลาดอยู่ แล้วก็ไม่รู้ดี ไม่รู้จริง ไปหลงรัก หลงยึดมั่นถือมั่น จนเกิดความทุกข์ก็ยังไม่รู้จัก ถ้าเรารู้จักโลกภายใน รู้จักจิตใจที่กำลังรู้สึกอยู่ในภายใน โดยอาศัยทางตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้ว เราก็จะรู้จักถึงหัวใจ ถึงตัวจริงของสิ่งที่เรียกว่าโลก มีความสุขก็มี มีความทุกข์ก็มี เป็นอย่างนั้นก็มี เป็นอย่างโน้นก็มี โลกสวรรค์ก็มี โลกนรกก็มี โลกสัตว์เดรัจฉานก็มี ระวังให้ดี โลกทุกชนิดแหละ มันเข้าไปอยู่ได้ในหัวใจของเรา ถ้าเราทำให้มีความสุขอย่างพวกเทวดา โลกเทวดาก็เข้าไปมีอยู่ในจิตใจของเรา ถ้าเราทำผิดเดือดร้อนเป็นสัตว์นรก โลกนรกก็ไปอยู่ในจิตใจของเรา ถ้าเราทำให้เกิดความโง่อย่างสัตว์เดรัจฉานขึ้นมาในใจ ไอ้โลกสัตว์เดรัจฉานก็เข้าไปมีอยู่ในจิตใจของเรา เรารู้จักโลกภายในชนิดนี้แหละให้ดีๆ แล้วโลกภายนอกทั้งหลายก็จะเป็นอันว่ารู้จักด้วย และจะหมดความหมาย คือจะหมดปัญหา ไม่ทำให้เป็นทุกข์ได้ เพราะว่าเราควบคุมโลกในภายในไว้ได้เป็นอย่างดี เราอย่าให้มีโลกชนิดไหน อย่ามีการปรุงแต่ง มันก็จะมีความดับเย็นเป็นพระนิพพาน พระนิพพานไม่เป็นโลก เป็นที่ดับแห่งโลก ดับความหมายแห่งโลกเสียให้หมด มันก็เป็นพระนิพพาน นี่เรียกว่าดูข้างใน ดูปรากฏแก่ใจเป็นภายใน ตามพระบาลี ตามพระพุทธภาษิตที่ว่าเป็นสันทิฏฐิโก คือเห็นเอง รู้สึกเอง ประจักษ์แก่ความรู้สึกของตนเอง จึงจะเป็นสันทิฏฐิโก จำมาได้ในหนังสือไม่เป็นสันทิฏฐิโก แม้เป็นเรื่องอย่างเดียวกัน ข้อความอย่างเดียวกัน เอามาจากหนังสือไม่เป็นสันทิฏฐิโก ฉะนั้นเรื่องสุข เรื่องทุกข์ เรื่องโลกนั้น โลกนี้ ที่เข้าไปอยู่ในจิตใจนั้น เป็นสันทิฏฐิโก เป็นอากาลิโก ไม่จำกัดเวลา คือมันจะมีทันทีที่มีการปรุงแต่ง แล้วมันก็จะเป็นเอหิปัสสิโก คือเรียกมาดูได้จริงๆ เพราะมันมีให้ดู เพราะมันมีอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นพระนิพพานที่เราจะเรียกเพื่อนมาดูได้ มันต้องเป็นพระนิพพานที่เรามีอยู่ในใจ เมื่อใดจิตใจของเราว่างจากกิเลส ไม่มีกิเลสรบกวน ก็มีพระนิพพานอยู่ในใจ เราเรียกเพื่อนมาดู มาดู มาดู นี่ความที่นิพพานมีอยู่ในใจ คือว่างจากกิเลส ถ้าจะนิพพานกันต่อตายแล้ว นิพพานอีกกี่หมื่นชาติ แสนชาติ จะเรียกใครมาดูได้ที่ไหนล่ะ มันไม่มีอะไรให้ดู มันไม่รู้จะเรียกอะไรมาให้ดู ที่นี่และเดี๋ยวนี้ พุทธทาสภิกขุ ที่มา ธรรมบรรยายประจำวันเสาร์ แห่งภาคอาสาฬหบูชา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครั้งที่ สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หัวข้อเรื่อง ต้องศึกษาธรรมชาติภายใน จึงจะรู้จักธรรมชาติภายนอก ที่ลานหินโค้งสวนโมก จากหนังสือชุดธรรมโคตรเล่มชื่อว่า ธรรมะคือเรื่องของธรรมชาติ หน้า สามร้อยห้าสิบสาม ถึง สามร้อยห้าสิบห้า